สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ใน map Toilet Tower Defense กันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นั่นก็คือ ขอตัว ขอตัวห้า ขอ เอ้ยไม่ใช่ ขอตัวห้าตัวนั่นแหละ เพื่อผ่านด่าน Nightmare นะ ขอเทรดเทรดไปห้ารอบ นั่นแหละ เงื่อนไขของเราในวันนี้ แต่โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันไม่มีวันหมดแฮะ มา เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเทรดกันเพื่อไม่การเสียเวลาไปทุกคนนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเทรดได้เลยนะ อื้อหือทุกคน ได้เลยนะ คือ ดูดิ เราได้ตัวนี้มาสองตัว โอเค เฮ้ย มีคนให้อีก เราเหลือสี่แล้วนะ สปีกเกอร์ให้จริงดิ เงียบเลยอืม เราขออย่างเดียวนะ ขอเพื่อผ่านด่าน Nightmare นะ เฮ้ย ได้ตัว ตัวมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเทรดใหม่อีกรอบ โอเค เขาไม่รับแล้วนะ ไปหาต่อเลย เหลือสามแล้วนะตอนนี้ เทรดได้แค่สามรอบแล้ว เฮ้ย โอ้โห เราเหลือสองแล้วนะ แต่คิดว่าน่าจะไหวแล้วนะ ใช่ไหม เราคิดว่าน่าจะไหวแล้ว เราไปลงกันเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราตัดไปลงเลือกด่าน Nightmare กัน เอาไปเลยด่าน Nightmare กด auto skip ด้วย ตัวนี้ มัน ทำได้ทำอะไรได้นะ แต่ขั้นแรกเราต้อง เราต้องวาง lucky ก่อน โอเค ถ้าได้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะไหวนะ ตัวตังไม่มีก็ไม่เป็นไร เราวางไมโครเวฟ หรือว่าวางไททันบันนี่ ไททันบันนี่กับไมโครเวฟ เออ เอ้ย วางไมโครเวฟดีกว่า ไมโครเวฟคุ้มกว่า ใช่ ไมโครเวฟคุ้มกว่า เออ เราก็จะวาง ตรงนี้เลย โอเค อันนี้ก็ลบไป ตัวนี้มันทำอะไรได้วะอยากลอง ยิงเหรอนะ โห ค่าอัพก็โคตรแพงเลยนะ เราจะวางสแปมไมโครเวฟดีกว่า นี่ชิวเลย มาต่อต่อต่อ ไปนะมันมันบอสบอสไป ไปเฮ้ยมันกี่ล้านเลยใช่ปะกี่ล้านเลย บอสบอส ไปกี่ล้านได้นะไปเลย โอเคเอาเลยเอา เอาโอเคใช่มันกี่ล้านเอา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  โอ้โห ไอ้คือยาเอายาเอาวางไว้ได้เอา วางดูนะ ดู วาง วางนะ ไปดูนะดูฐานเอา ไม่ได้ อืมหลับอีกอุ้ยไหวไหวไหวอยู่ ไหวอยู่ เฮ้ยไอแมวไอแมวเหมียวหลุดไอแมวเหมียวหลุด แมวเหมียวหลุด ทำไงทำไงทำไงทำใจแล้วปล่อยวาง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก แตก อืม ไม่ไหวแฮะ เอาใหม่เอาใหม่ รอ skip ไป นี่รอ skip เดี๋ยวตัดไปตอน อัพไอ อะไรไมโครเวฟแมน ให้ ชิวแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย โดน โดนนอนหลับ โอ้โห เพิ่งอัพไปเมื่อกี้เอง เพิ่งทำอะไรได้ เฮ้ย เอาอีก โอ้โห เฮ้ย สแปมไปก่อน สแปมไปก่อน สแปมไป สแปมไปก่อน เฮ้ย ไม่น่าไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าไหวแล้ว เฮ้ย ตัวมันทำอะไรได้วะ เฮ้ย ยู เอฟ โอ ใกล้แล้ว ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ใกล้แล้ว เฮ้ย แตก โอเค ก็ เฟลนะครับ เราก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย